สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวรุ่นนี้นะครับ รุ่นสรงน้ำนะครับ ในวาระ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ครบรอบ 101 ปีนะครับ วันที่ 12 นะครับ พฤษภานะครับที่ผ่านมานะครับผมก็ไป ปิดมานะครับ ปิดที่ เขาไลฟ์สดที่หน้าวัดเลยนะครับ ก็จะมี
กราบหลวงพ่อพัด
2 กล่อง2 สี2รุ่นเลยนะครับ
องค์ใหญ่
อันนี้เป็นรุ่นสรงน้ำนะครับ
กา
อันนี้เป็นรุ่น
เทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ
บรรจุหัวใจนะครับ หลวงพ่อ
ลูกหอบใจโซ
องค์ใหญ่นะครับ 9.9 นะครับที่วัดนะครับ
มาหาหลวงพ่อพัดท่าน
เป็น อันนี้เป็นแกะแล้วนะครับ
ที่วัดห้วยด้วน
และอันนี้ก็เป็นแบบผิวเนื้อนะครับกล่องสีก็
อำเภอหนองบัวนครสวรรค์
สีน้ำเงินนี่ก็จะสร้างน้อยกว่านะครับ
ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น
สีน้ำเงินและสีม่วงนะครับจะสร้างน้อยกว่าสีแดงก็จะ
ความฝัน อยากรวยมั่ง
สร้างจำนวนเยอะกว่า แต่ยังไม่มีใบรายการนะครับ ว่า จำนวนเท่าไหร่นะครับ เรามาดูเนื้อหาเลยนะครับ อันนี้เป็น สรงน้ำนะครับ พิมพ์ก็อาจจะเป็น ล้อพิมพ์มาจากหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ก็จะเป็น เนื้อชนวนนะครับ อันนี้ผมก็แพ็คไว้แล้วนะครับ เนื้อชนวน ผิวด้านนะครับ เจาะห่วงด้วยนะครับ ก็จะเป็น ไข่ปลานะครับ เป็นทรงไข่นะครับ รูปไข่ปลานะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับ โค้ด JD นะครับ จะเป็นโค้ด รอๆนะครับ พิมพ์เหมือนเสมา8รอบเลยนะครับ จะเป็นห่วงเจาะนะครับ ในจำนวนห่วงเจาะ ก็จะมี จะสร้างด้วยกัน 3,000 เหรียญนะครับ100 ปีนะครับ ยันก็จะเป็นยัน ล้อพิมพ์มาจาก หลวงพ่อพรหมนะครับ จะมีโค้ดเสือด้วยนะครับ ครับในวาระวันเกิดนะครับ ก็กล่องสีแดงครับมาดูกล่องสีแดง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดง พายเงินนะครับ อันนี้ก็ กล่องสีแดงน่าจะสร้างเยอะกว่านะครับ ก็จะเป็นเจาะห่วงด้วยนะครับ นี่ครับ โคดเสือนะครับ โคดพัดนะครับ นี่ก็เป็นโค้ดนะครับ ก็จะมี ยันจม ยันโนนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันโนนนะครับ100 ปีวัดห้วยด้วนนะครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อทองแดงพายเงินนะครับ อันนี้ก็ไปเปิดมา หน้าไลฟ์สดที่วัดเลยนะครับไลฟ์หน้าวัดเลย คือบูชามาแล้วก็มาเปิดไลฟ์นะครับ ก็จะชื่อว่ารุ่นบรรจุหัวใจนะครับ ก็ในกล่องหนึ่งก็จะมี2เหรียญนะครับ มี2พิมพ์2เหรียญเสมากับ รูปไข่นะครับ พิมพ์ไข่ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆครับ รุ่นสรงน้ำนะครับ แต่ สรงน้ำจะมียันข้างบนนะครับ ก็นี้จะมีต่อกรรมการด้วยนะครับ ที่ระลึกนะครับ ฉลองครบรอบอายุ100 ปี คาดว่า เหรียญนี้น่าจะ ทำมาตอนปี64หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เอามาให้เช่าบูชาวันเกิดหลวงพ่อนะครับ อันนี้เป็นหลังยันเป็นยันจมนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นจมนะครับ จะเป็นหลุมลงไปนะครับ นี่ครับ ทั้งตัวหนังสือทั้งยันนะครับ จะจมนะครับ โค้ด JD นะครับ โค้ด101นะครับ นี่ก็ออกพร้อมกันนะครับ ออกพร้อมกัน วันที่12นะครับ วันเกิด หลวงพ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสมานะครับหลวงพ่อเต็มองค์นะครับ โค้ดตรงนี้ ไม่ใช่เจดีย์นะจะเป็นเหมือนดอกบัวนะครับ จะเป็นโค้ด ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ1756นะครับ นี่ข้างหลังก็จะเป็นยันจมนะครับ ยันจมนะครับมีโค้ดเจดีย์นะครับข้างหลัง โค้ดเจดีย์ อันนี้กรรมการนะครับคือกล่องนี้ ผมก็โชคดีนะครับได้เป็นเหรียญ กรรมการนะครับอันนี้ก็โค้ด101นะครับเป็นเลข1ไทยนะครับ แล้วก็เลข0แล้วก็เลข1คล้องเกี่ยวกันนะครับ101ก็เป็นอายุหลวงพ่อนะครับอันนี้ก็โค้ดพัดนะครับ ตัวหนังสือนี้ก็จะจมนะครับ หลวงพ่อพัดองค์ใหญ่นะครับ วัด ห้วยยวนนครสวรรค์12 พฤษภาคม 2565นะครับ อันนี้ผมไปลุ้นมา ที่หน้าอะไรนะครับมาดูอันนี้ครับอันนี้เป็นสีเดิมนะครับเป็นกล่องสีแดงนี้ น่าจะสร้างเยอะกว่านะครับ สร้างเยอะกว่า โดยจำนวนผมยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าสร้าง เท่าไหร่ครับเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมผมจะ นำมาเสนอนะครับเรามาลุ้นเลยครับอันนี้ก็ เช่ามาจาก เซียน เสียเกิดนะครับเสียเกิดนครสวรรค์ FC นะครับ เขาก็ไลฟ์สด ที่วัดเลยนะครับ ก็เป็นสีเดิมนะครับ ดูแลงานโดยป่องสุพรรณนะครับ PSGA นะครับ ผู้สร้างก็ A พุทธศิลป์นะครับ มาดูซีนเดิมกันเลยครับว่าผมจะได้ เนื้ออะไรนะครับในกล่องนี้ก็จะมี2พิมพ์นะครับ โอ้ลงยาจีวรด้วยอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ลงยาจีวรเหรียญหนึ่งนะ อะไรเอ่ย เสมานะครับ มาดูเสมาก่อนนะครับ อุ้ยสวยจังอ่ะ โอ้ยาขาวนะครับลงยาขาว ข้างบนยาแดงแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ โคดเจดีย์นะครับ หน้าเหรียญมีโค้ด อันเดียวนะครับเนื้ออะไรเอ่ย พายเงินหรือเปล่านะครับเพราะว่า เนื้อในเหรียญนี่เป็นทองแดงนะครับทองแดงพายเงินครับ เป็นยันจมนะครับ โค้ดพัดนะครับ487นะครับ มาดูเหรียญไข่นะครับ เหรียญไข่จะมีโค้ดตรงนี้ด้วย1โค้ด101นะครับเป็นเลข1ไทยกับเลข0ไทยนะครับ โค้ดจะดีนะครับ ที่ระลึกฉลอง อายุ100 ปีนะครับ ดูด้านหลังครับ3934นะครับบรรจุหัวใจ อันนี้ก็โค้ดพัดนะครับ เป็นยันจมนะครับ โอ้ได้ลงยาจีวรนะครับ ครับผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับ